สันนิบาตอาหรับต่อต้านยึดปาเลสไตน์ อียิปต์เสนอแผนฟื้นฟู ถีบอิสราเอลพ้นทางวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก วันนี้สันนิบาตอาหรับนะคะ เขามีประชุมฉุกเฉิน เรื่องฉนวนกาซา ร้องขอโดยอียิปต์ค่ะ รัฐอาหรับได้แถลงประณามอิสราเอลกันทั่วหน้า ฐานที่ระงับความช่วยเหลือใช้การขาดอาหารเป็นอาวุธ คือเขาระงับการช่วยเหลือเข้ากาซาทั้งหมดเลย ไม่เกรงใจใครทั้งนั้น ไม่สนใจใครทั้งนั้น อ้างเอาไว้บีบหรือแบล็กเมย์เพื่อที่จะให้ฮามาสยอมจำนน ยอมปล่อยตัวประกันอย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วก็ไม่ต้องเจรจา รอบสอง ระยะสองนี้คืออิสราเอลต้องถอนทหารไม่ยอมสิคะ ไม่ยอมฮามาสก็ไม่ยอมเช่นกัน นั่นก็หมายความว่าต่อให้ปล่อยตัวประกันไปหมด สงครามยังไม่จบ ขนาดมีการหยุดยิงอิสราเอลก็ยังสังหาร ยังโจมตีปาเลสไตน์รายวัน อันนี้นะคะมาดูกันว่าแผนสำคัญที่อียิปต์เสนอน่ะ มัน กีดกันอิสราเอลออกไปจริงหรือไม่ นายบาเดอร์อับเดลัตตีเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอียิปต์นะคะ เขาให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าแผนการฟื้นฟูทางเลือกของอียิปต์ไม่ใช่แนวคิดของอียิปต์ประเทศเดียว ขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ของอียิปต์แต่เป็นการสนับสนุนระหว่างประเทศ ซึ่งจะทำให้แน่ใจได้ว่าจะนำไปปฏิบัติได้จริง และมีประสิทธิผลต่อกลุ่มประเทศที่เกี่ยวข้องจริง หมายความว่าปาเลสไตน์ต้องได้ประโยชน์จริง และก็ประเทศอาหรับก็จะได้รับผลประโยชน์ในแง่ความมั่นคงปลอดภัยด้วย แผนการใหม่อันนี้เขาไม่ได้บอกรายละเอียดนะคะ แต่ว่า รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอียิปต์ยืนยันว่าแผนนี้มันขวางหรือคัดค้านแนวคิดที่สหรัฐและอิสราเอลจะยึดปาเลสไตน์จะเนรเทศชาวปาเลสไตน์ อันนี้เป็นการยืนยันนะคะ แต่ไม่พูดรายละเอียดแต่ว่าหลักการคืออันนี้ การประชุมของกลุ่มอาหรับแบบฉุกเฉินนี้ เขาต้องการใช้เป็นการประสานงานกับกลยุทธ์การทูตในระหว่างโลกอิสลาม สันนิบาตอาหรับก็คือกลุ่มประเทศร่ำรวยนะคะ โลกอิสลามเนี่ยทั้งหมดเลย เอ่อ ประเทศที่เป็นมุสลิม ทั้งในละติน แอฟริกา และเอเชียด้วย เขาจะใช้เวทีนี้ในการประสานงานนะคะ เพื่อต่อต้านแผนของทรัมป์และอิสราเอล ผลการประชุมฉุกเฉินว่าไง ชาติอาหรับออกมาประณามอิสราเอลขัดขวางการส่งความช่วยเหลือเข้าสู่ฉนวนกาซาแบบพร้อมหน้ากาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย คูเวต อียิปต์ จอร์แดน ปาเลสไตน์ คณะมนตรีความร่วมมืออาหรับ และรัฐสภาอาหรับออกมาแถลงร่วมประณามการตัดสินใจของระบบการปกครองอิสราเอลที่ขัดขวางไม่ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาทุกข์เข้าสู่ฉนวนกาซาสนับสนุนจุดยืนของชาวปาเลสไตน์และสิทธิอันชอบธรรมของประชาชนเรียกร้องให้ชาวปาเลสไตน์ได้จัดตั้งรัฐอิสระตามพรมแดนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้เป็นมติของสหประชาชาติมานานแล้วแต่ถูกขัดขวางถูกวีโต้โดยสหรัฐและพันธมิตรมาโดยตลอดเขาบอกว่าถ้าตามพรมแดนครั้งนี้เยรูซาเล็มตะวันออกจะต้องเป็นเมืองหลวงของปาเลสไตน์ค่ะกระทรวงกาตาร์ออกมา ให้การ มีการแถลงข่าวแล้วก็ออกแถลงการนะคะว่าโดฮาคัดค้านอย่างหนักต่อการใช้อาหารเป็นอาวุธสงครามและใช้ความอดอยากของพลเรือนในฉนวนกาซาโดยอิสราเอลนี่คือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศละเมิดอนุสัญญาเจนีวาครั้งที่สี่ และละเมิดคำสอนทางศาสนาอย่างชัดเจนการละเมิดคำสอนของศาสนานี้ไม่ใช่เฉพาะของอิสลามนะคะ ศาสนาของยิวเองก็ไม่ให้ทำแบบนี้นอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศซาอุดีอาระเบียออกมาประณามการตัดสินใจของระบบการปกครองอิสราเอลแล้วก็เรียกร้องให้ชุมชนระหว่างประเทศหยุดยั้งการรุกรานการละเมิดซึ่งเป็นอันตราย คืออิสราเอลละเมิดต่อปาเลสไตน์อย่างชัดเจนและมันเป็นอันตรายต่อประชาชนปาเลสไตน์แล้วก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อสังคมอาหรับด้วยเขาเรียกร้องให้เปิดใช้กลไกตรวจสอบระหว่างประเทศอย่างจริงจังให้แน่ใจว่าปาเลสไตน์คนปาเลสไตน์สามารถเข้าถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมของนานาชาติได้อย่างแท้จริงคือคำพูดอะพูดได้แต่ตอนปฏิบัตินะคะต้องตามดูว่าจะใช้กลไกอะไรไปผลักดันเพราะข้อเท็จจริงก็คือคนถือปืนคือกองทัพอิสราเอลไม่ให้เข้านั่นก็คือขบวนทางมนุษยธรรมถูกสตั๊กถูกปิดกั้นที่ชายแดนกระทรวงการต่างประเทศของคูเวตก็ออกประณามอย่างรุนแรงต่อการตัดสินใจของอิสราเอลในการขัดขวางไม่ให้ขบวนรถช่วยเหลือเนี่ยเข้าไปช่วยทางด้านมนุษยธรรมอันนี้คือ ที่จริงทำมาตั้งหลายวันแล้วล่ะ แต่หนักก็คือเมื่อวานนี้สั่งระงับเลย ไม่ให้เข้าฉนวนกาซา เป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจน ขัดต่อหลักการพื้นฐานด้านสิทธิมนุษยชน เขารู้กันหมดแหละ แต่อิสราเอลไม่สนใจ ด้านกระทรวงการต่างประเทศอียิปต์นะคะ ออกมาประณามเช่นกัน ว่าอิสราเอลใช้ความหิวโหยเป็นอาวุธเพื่อต่อต้านชาวปาเลสไตน์ นี่คือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และอนุสัญญาเจนีวาครั้งที่สี่อย่างชัดเจน อนุสัญญาเจนีวาครั้งที่สี่ก็คือการล้างเผ่าพันธุ์นะคะ เป็นอาชญากรรม อียิปต์ออกมาชี้แจงนะคะ ว่าภายหลังการประชุมสุดยอดอาหรับฉุกเฉินแล้ว จะมีการประชุมรัฐมนตรีเร่งด่วนขององค์กรความร่วมมืออิสลามหรือ โอ ไอ ซี จะประชุมที่ริยาดซาอุดิอาระเบียนะคะ โดยรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศอาหรับจะทำงานเพื่อส่งเสริมให้ผลลัพธ์ของการประชุมสุดยอดในวันนี้ไปสู่ระดับโลก เรามั่นใจว่าผลการประชุมสุดยอดอาหรับจะถูกนำเสนอต่อโลกด้วยวิธีที่ดีที่สุด คือผลักดันทางการทูตแบบเข้มข้นค่ะ กลุ่มประเทศอาหรับได้ประกาศจุดยืนชัดเจนซ้ำอีกนะคะ ว่าคัดค้านต่อต้านแนวคิดยึดปาเลสไตน์ในประเทศปาเลสไตน์ของสหรัฐและอิสราเอล กำลังเร่งประสานงานกับโลกอิสลามเพื่อผนึกกำลังขัดขวางสองคู่หูสหรัฐอิสราเอลอย่างถึงที่สุด ทรัมป์ได้ผลักมิตรเป็นศัตรูแล้วค่ะ เมื่อก่อนนี้คาดหวังว่าซาอุดิอาระเบียจะเป็นมิตรรักของอิสราเอล แม้สื่อตะวันตกจะพยายามชงเรื่องว่าซาอุดิอาระเบียคือนายหน้าของทรัมป์ บางก็พูดแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็จะบอกว่าเป็นพวกเดียวกันกับสหรัฐและอิสราเอล การเคลื่อนไหวต่อเนื่องอย่างแน่วแน่ของเจ้าชาย เอ็ม บี เอส มันพิสูจน์นะคะว่าหนุนปาเลสไตน์มาโดยตลอด สวนทางคำเสี้ยมของสื่อตะวันตก เรื่องแผนฟื้นฟูของอียิปต์นั้นมีรายงานนะคะ ว่าจะเขี่ยฮามาส อันนี้ Washington Post เอ่อ Washington Journal เป็นคนบอก แต่ทีนี้จริงๆแล้วเนื้อหาจริงๆข้างในยังไม่มีใครรู้ เขาบอกว่าจะเขี่ยฮามาส แต่จริงๆฮามาสเคยบอกว่าต่อให้ไม่มีฮามาสปกครอง ฮามาสก็ยินดี แต่ปาเลสไตน์ต้องได้เป็นประเทศ อันนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดยืนที่จะต้องคุยกันในวันที่ทำแผนฟื้นฟูอย่างแท้จริง แต่มันจะฟื้นฟูได้หรือเปล่า เพราะสงครามมันยังไม่จบนะคะ อันเนี้ยการพูดว่า ซาอุดิอาระเบียเป็นพวกเดียวกันกับทรัมป์กับสหรัฐและอิสราเอลเนี่ย แต่การเคลื่อนไหวล่าสุดเนี้ยมันสะท้อนว่ามันสวนทางนะคะ การประกาศไม่เอาอิสราเอลมาเข้าร่วมในแผนฟื้นฟู แบบนี้ล่ะค่ะมันของจริงทำไมจึงว่าอย่างนั้นเพราะอิสราเอลหัวร้อนทันทีแคทส์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลนะคะออกมาให้สัมภาษณ์เชงทันทีเลยหลังการประชุม ด่วนฉุกเฉินอันนี้บอกว่า อียิปต์ทำแบบนี้ไม่ได้และเมื่อ ส่วนที่สัญญาสันติภาพไม่ได้เขาพูดถึง ที่เป็นพื้นที่เกี่ยวกับ วอพื้นที่ ฟิลาเดลเฟียค่ะว่าเดิมนั้นเป็นสนธิสัญญา ที่เกี่ยวข้องระหว่างอิสราเอลกับอียิปต์แต่ตอนหลังเนี่ยอิสราเอลเข้าไปยึดเฉยแล้วอิสราเอลมีท่าทีไม่พอใจอย่างมากเมื่ออียิปต์เสนอแผนโดยไม่มีอิสราเอลเกี่ยวและที่สำคัญ ฟิลาเดลฟีนี่ก็จะไม่ให้อิสราเอลอยู่ด้วยนั่นแหละค่ะหัวร้อนมาขู่ขู่ว่าพร้อมจะเผชิญหน้ากับกองทัพอียิปต์เพราะว่าไม่ยอมให้อิสราเอลคุมกาซาไม่ยอมให้คุมพื้นที่ฟิลาเดลฟีจับตานะคะ อิสราเอลพร้อมหรือที่จะปะทะกับกองทัพอียิปต์และที่สำคัญอีกด้านหนึ่งของชายแดนยังมีกองทัพตุรกีนะคะขยับเข้ามาใกล้แล้วเพื่อหนุนกองทัพแห่งชาติซีเรียโอกาสเผชิญหน้ากับอิสราเอลที่เรียบสูงโกลันมันมาชัดเจนมากและจริงๆแล้วอิสราเอลพร้อมหรือที่จะรับศึกกับกองทัพยิ่งใหญ่สองแห่งอียิปต์และตุรกีค่ะ กูรูยิวฟันธงวิกฤตอิสราเอลครม.เนทันยาฮูทำประเทศล่มสลายวันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่กับดิฉันค่ะธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลกมาดูกันนะคะสถานการณ์ที่ตะวันออกกลางเป็นอย่างไรบ้างมีการเปลี่ยนแปลงในดินแดนที่ถูกยึดครองโดยอิสราเอลนะคะมันมีการแสดงนัยสำคัญของทีมบริหารสายเหี่ยวกูรูหรือนักวิเคราะห์ชาวอิสราเอลเองรวมทั้งนายทหารสำรองของอิสราเอลต่างพากันมา ให้สัมภาษณ์นะคะด้วยความวิตกว่าตอนนี้อิสราเอลอยู่ในภาวะวิกฤตโดยแท้ท่ามกลางการขยายขอบเขตการรบไปกับเพื่อนบ้านใกล้เคียงอาหรับไมนิ่งนะคะ อาหรับไม่ได้ปลื้มนะคะ ทั้งเลบานอน เยเมน ตอนนี้กำลังเปิดศึกกับซีเรีย ซึ่งมีแนวโน้มอาจจะต้องปะทะกับกองทัพตุรกีด้านหนึ่ง และอาจจะต้องชนกับกองทัพอียิปต์อีกด้านหนึ่งด้วย แต่คณะรัฐมนตรีของเนทันยาฮูก็เดินหน้าอย่างบ้าคลั่งนะคะ ไม่แคร์โลก ไล่ยิงชาวกาซา ไล่ยึดเวสต์แบงก์ โหดเหี้ยมไม่หยุด แม้แต่อยู่ในระยะหยุดยิงก็ตาม แต่ยิ่งถูกโดดเดี่ยวทั้งจากพันธมิตรตะวันตกด้วยกัน ชาติอาหรับและนานาชาติทั่วโลก ทีมเหยี่ยวของเนทันยาฮูมีแนวโน้มก็ใกล้จะล่มสลายนะคะ เพราะฝ่ายค้านไม่แฮปปี้ เคยประกาศจะโค่นกลุ่มนี้ด้วยซ้ำ ปัญหาภายในประเทศกำลังปะทุรุนแรงขึ้นทุกที หากทีมเหยี่ยวของเนทันยาฮูไม่พังนะคะ ก็มีแววว่าประเทศอิสราเอลนะคะ จะพังซะเอง เรื่องนี้จริงหรือไม่ เรามาฟังคำของกูรูยิวพูดเองนะคะ เมียจาวาดันฟาก็เป็นนักวิเคราะห์ชาวอิสราเอล ให้สัมภาษณ์กับสื่ออิสราเอลเองบอกว่าเบนจามินเนทันยาฮูกำลังพยายามบรรลุข้อตกลงรอบใหม่ โดยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแรกระหว่างฮามาสและอิสราเอลอย่างชัดเจน แต่ฮามาสคัดค้านไม่เห็นด้วย และมีความเป็นไปได้ที่สงครามระหว่างสองฝ่ายจะกลับมาเริ่มขึ้นอีกครั้ง ที่จริงก็เริ่มแล้วนะคะ แต่จะดุเดือดแน่คราวนี้ จนถึงตอนนี้ทางเลือกที่อยู่ต่อหน้าเนทันยาฮูมันจะเลวร้ายลงเรื่อยๆนี่กูรูเขามองนะคะ และการสิ้นสุดของสงครามครั้งนี้ อาจนำไปสู่การล่มสลายของรัฐบาลเนทันยาฮู และอาจจะถึงประเทศอิสราเอลด้วยซ้ำในที่สุด ล่าสุดนะคะ รัฐมนตรีเศรษฐกิจอิสราเอลโอ้อวดว่าสหรัฐสนับสนุนอิสราเอลเกินขอบเขตกาซา สื่ออิสราเอลเปิดเผยว่านีบากาศรัฐมนตรีเศรษฐกิจอิสราเอลนะคะ ออกมาคุยให้กับสื่อฟัง บอกว่าเอ่อที่จริงสื่ออิสราเอลด้วย แต่ที่เอามารายงานเนี่ยเป็นสื่อบลูมเบิร์กของสหรัฐนะคะ เขาบอกว่าการสนับสนุนของสหรัฐต่ออิสราเอลนั้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สนับสนุนการจัดการกับฉนวนกาซา แต่ยังมากกว่านั้นอีกมาก ทรัมป์สนับสนุนการเคลื่อนไหวที่กล้าหาญและเด็ดขาดของเราอย่างแข็งขัน ทรัมป์สั่งสอนให้เราทำทุกวิถีทางเพื่อชนะสงคราม และนำตัวประกันกลับมาให้หมด นั่นก็คือทำยังไงก็ได้ไม่เลือกวิธีการ ขอแต่เอาตัวประกันกลับมาและชนะนี่เขาก็เปิดเผยท่าแท้ทรัมป์นะคะ ไม่ว่าทรัมป์จะพูดดีหรือไม่ดีอย่างไรก็ตาม นี่คือมุมมองของสายเหี่ยวทีมเนทันยาฮูนะคะ และข้อเท็จจริงที่ว่า ทรัมป์โดยสหรัฐนั้นจะเทหมดหน้าตักหนุนให้อิสราเอลเอาชนะศึกรอบด้านในภูมิภาคตะวันออกกลางแน่นอน นี่บ่งบอกอะไร บ่งบอกเป้าหมายสำคัญของกองทัพสหรัฐใช่หรือไม่ ขณะที่กองทัพอิสราเอลเดินหน้ากวาดล้างชาวปาเลสไตน์อย่างโหดเหี้ยมไม่หยุดนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอิสราเอลนูนไปเยือนวอชิงตันแล้ว เบสเลลสโมทริชเดินทางถึงวอชิงตันแล้วค่ะ ได้พบกับเจ้าหน้าที่ของสหรัฐ และก็รัฐมนตรีการคลังของสหรัฐเจเน็ตเยเลน คนนี้เป็นอดีตนะคะ คนใหม่เนี่ยอีกคนหนึ่ง แต่ก็คงพบเจเน็ตเยเลนก่อน เพราะว่ามีสัญญาที่ลงนามกันเอาไว้ สนับสนุนความร่วมมือทางเศรษฐกิจ และขอให้สหรัฐให้การสนับสนุนกิจกรรมด้านความมั่นคงของอิสราเอลอย่างต่อเนื่อง นี่ขนาดบอกนั่งมั่นใจนะคะ ต้องมาล็อบบี้ต้องมาย้ำ แสดงว่าลึกๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะจริงๆทรัมป์เป็นคนที่อ่านยาก ภาพที่ปรากฏมันเหมือนว่าอิสราเอลกำลังได้เปรียบทางทหารนะคะ มีทั้งเงินอาวุธ ขาดแต่กำลังทหาร มันครึ่งๆกลางๆค่ะ เพราะว่ามันยังไม่ชอบธรรมที่สหรัฐจะยกทัพมาช่วยแบบโจ่งแจ้ง ไอ โอ เอฟ ของอิสราเอลก็คือกองกำลังที่ประกอบไปด้วยทหารหลักของอิสราเอลที่เรียกว่า ไอ ดี เอฟ และทหารที่เป็นทหารรับจ้างเอกชนต่างชาติ เอ่อ โดยเฉพาะบริษัทรับจ้างเอกชนส่วนหนึ่ง ทหารรับจ้างอิสระอีกส่วนหนึ่งนะคะ นั่นเรียกว่ากองกำลังยึดครอง หรือ ไอ โอ เอฟ หรือ Israel Occupation Force นะคะ กองกำลังเพื่อการยึดครอง ชัดเจนเลยชื่อของเขา อิสราเอลกำลังต้องเผชิญความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ เพราะอะไร ทำตัวเองทั้งนั้น การรุกรานของอิสราเอลเป็นการรู้เห็นเป็นใจอย่างสมบูรณ์ของสหรัฐ มันชัดเจนมาก ในมุมมองด้านเดียวของสหรัฐและอิสราเอล ในทางยุทธศาสตร์ ต้องครองอำนาจต้องคุมทรัพยากรพลังงานในย่านนี้ให้เบ็ดเสร็จ ในทางยุทธวิธี เริ่มจากการยึดพื้นที่เพื่อเพิ่มการสร้างศูนย์กลางอำนาจใหม่ ก็มหานครอิสราเอลนั่นแหละค่ะ การรุกรานของอิสราเอลจึงเป็นการรู้เห็นเป็นใจของสหรัฐอย่างชัดเจน ดังนั้นข้อหาก่ออาชญากรรมล้างเผ่าพันธุ์ มันมันจะเป็นของใครไม่ได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีการละเมิดกฎหมายสากล ละเมิดอนุสัญญาเจนีวา ข้อหาเหล่านี้มันย่อมผูกทั้งสองประเทศเข้าด้วยกัน อย่างปฏิเสธไม่ได้ค่ะ วันนี้ยังไม่เห็นผลทางกฎหมายนะคะ เพราะยังไม่มีใครฟ้องสหรัฐ แต่การต่อสู้ภาคสนามกำลังเปิดฉากใหม่แล้ว อิสราเอลฉีกสัญญาหยุดยิงในเลบานอน และทำลายโอกาสเจรจาระยะสองในกาซา มันยิ่งผลักพันธมิตรอาหรับออกห่างนะคะ และมีโอกาสเผชิญหน้ากับกองทัพอาหรับอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ยุคนี้ไม่ได้มีแต่มหาอำนาจเดียวแองโกลแซกซอนที่สหรัฐนำอยู่ในโหมดขาลงกันหมดแล้วนะคะ แต่ยังมีพันธมิตรโลกหลายขั้วที่แข็งแกร่งและอยู่ในโหมดขาขึ้นทั้งนั้น ศึกใหญ่ในตะวันออกกลาง อาจระเบิดก่อนยุโรปก็ได้ใครจะรู้ เพราะทรัมป์และเนทันยาฮูต่างก็บ้าและเย่อหยิ่งเท่าเทียมกันค่ะ สันนิบาตอาหรับร้องสหประชาชาติส่งกองกำลังสันติภาพเข้ากาซาเวสต์แบงก์ด่วน บีบอิสราเอลฮามาสหยุดยิงถาวร วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูสถานการณ์ล่าสุดในตะวันออกกลางนะคะ มีการประชุมฉุกเฉินของสันนิบาตอาหรับในกรุงไคโร เมื่อวานนี้รายงานเบื้องต้นไป ตอนนี้มาดูคำประกาศล่าสุดกัน เน้นย้ำความสำคัญลำดับแรกของการหยุดยิงในฉนวนกาซาจะต้องให้เสร็จสิ้นจริงจัง จากรายงานของ ไอ เอส เอ็น เอ ของอาหรับนะคะ ประธานาธิบดีอียิปต์ อับเดลฟัตตาอัลซิซี ประกาศเมื่อวันอังคารว่าแผนการฟื้นฟูฉนวนกาซาได้รับการอนุมัติในการประชุมฉุกเฉินของสันนิบาตอาหรับในไคโรแล้ว อัลซิซีเน้นย้ำว่าการประชุมฉุกเฉินที่ไคโรจัดขึ้นเพื่อทบทวนพัฒนาการในประเด็นร้อนของปาเลสไตน์และเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการใช้ทรัพยากรของประเทศอาหรับรักษาความมั่นคงแห่งชาติของประเทศอาหรับ คือถ้าปาเลสไตน์ไม่มั่นคง อาหรับก็ยากที่จะมั่นคงเขาบอกอย่างนั้นนะคะ และก็เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือร่วมกันระหว่างประเทศปกป้องปาเลสไตน์อย่างแท้จริง อาร์ ซี ซี ยังเน้นย้ำนะคะว่าเอ่อมีแถลงการล่าสุดว่าการประชุมสุดยอดสันนิบาตอาหรับนี้เขาถือว่าสันติภาพเป็นทางเลือกเชิงยุทธศาสตร์อย่างเดียวเพียงประการเดียวของประเทศอาหรับ และสำหรับ ปาเลสไตน์แนวทางสองรัฐเท่านั้นจึงเป็นทางออกสันนิบาตอาหรับ ได้ย้ำนะคะถึงความสำคัญของการบรรลุการหยุดยิงซึ่งตอนนี้เผชิญความท้าทายมากเพราะอิสราเอลไม่หยุดยิงจริงเมื่ออิสราเอลไม่หยุดสังหารฝ่ายต่อต้านก็ต้องตอบโต้ท่ามกลางการแลกเปลี่ยนตัวประกันก็มีการแลกหมัดยิงกันในพื้นที่อื่นๆนะคะไม่ห่างนักทั้งในกาซาและเวสต์แบงก์สันนิบาตอาหรับได้เรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติส่งกองกำลังสันติภาพระหว่างประเทศไปยังเขตเวสต์แบงก์และฉนวนกาซาทันทีนี่แหละค่ะเป็นประเด็นสำคัญรอมานานแต่จะมีประโยชน์หรือเปล่าประกาศคัดค้านอย่างหนักแน่นนะคะสันนิบาตอาหรับคัดค้านการอพยพชาวปาเลสไตน์ออกจากแผ่นดินบ้านเกิดและประณามการตัดสินใจของอิสราเอลในการหยุดความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเขากักนะคะรถมาเป็นหลายพันให้เข้าเป็นพันน้อยน้อยน้อยกว่าพันหรือระดับร้อยแต่วันนี้ล่าสุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วให้หยุดเลยก็คือเอากองกำลังไประงับอันนี้ได้รับการประณามอย่างทั่วถึงเลยโดยเฉพาะในสันนิบาตอาหรับประณามอย่างเด็ดขาดเขาบอกว่ายังคงคัดค้านอย่างหนักแน่นต่ออิสราเอลในการหยุดความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมไม่ให้เข้ากาซานะคะไม่ว่าการใช้อาหารใช้น้ำใช้ยาเป็นอาวุธลงโทษแบบรวมต่อประชาชนปาเลสไตน์นั้นไม่ถูกต้องสันนิบาตอาหรับคัดค้านอย่างถึงที่สุดแถลงการยังระบุอีกค่ะบอกว่าการย้ายถิ่นฐานใดๆของชาวปาเลสไตน์จะผลักดันให้ภูมิภาคตะวันออกกลางเข้าสู่ความขัดแย้งขนาดใหญ่อย่างไม่อาจยับยั้ง นั่นคือเตือนค่ะ ว่าสงครามใหญ่จะคืบคลานเข้ามาถ้าไม่หยุดการกระทำของอิสราเอล เลี่ยงไม่พ้นแน่นอนค่ะสงครามใหญ่กว่า ยู เอ็น จะยกทัพยกกองกำลังสันติภาพเข้ามาคนปาเลสไตน์ก็ถูกสังหารเป็นเบื่อทุกวัน มีแต่การต่อสู้ในพื้นที่ของกองกำลังต่อต้านในปาเลสไตน์จึงลดการสูญเสียชีวิตและเป็นการตอบโต้อิสราเอลให้บุกสังหารช้าลงวันนี้สหรัฐส่งระเบิดทำลายล้างให้อิสราเอลอีกแล้วนะคะกว่า สามหมื่นห้าพัน ลูก อิสราเอลยิ่งกระเฮี้ยนกระหือรือ ที่จะถล่มเวสต์แบงก์และกาซาซ้ำ เพราะประกาศไปแล้วด้วยว่า จะไม่เจรจาระยะสองและจะกลับมาลุยต่อแบบเต็มรูปแบบทั้งฝั่งต่อต้านในปาเลสไตน์เรียกร้องไปยังสันนิบาตอาหรับให้บังคับหยุดยิงและบังคับหยุดการสังหารหมู่และการละเมิดกฎหมายละเมิดหยุดยิงของอิสราเอลด้วย สันนิบาตอาหรับตอบรับนะคะทำแล้วออกเป็นมติแล้วแต่ ก็รับรองแผนอียิปต์ด้วย ที่จะกีดกันฮามาสไม่ให้ร่วมส่วนในการบริหารระยะแรกใน หก เดือน ที่จริงเมื่อกีดกันฮามาสก็กีดกันอิสราเอลด้วยล่ะค่ะ แต่จะสำเร็จหรือไม่ไม่รู้ เพราะตัวแทนของสหรัฐก็มีโอกาสที่จะเข้ามา ที่สำคัญตัวแทนของสหรัฐนั้นเขาก็ประกาศเป็นไซออนนะคะ สรุปว่าหลังจากหยุดยิงถ้าเขาทำได้จริง โอกาสที่ฮามาสจะเข้าร่วมส่วนในการบริหารก็ยากจนกว่าจะมีการเลือกตั้งค่ะ เพราะประชาชนยังคงมีเจตจำนงที่จะสนับสนุนฮามาสในการปกป้องกาซาอยู่ แต่สำหรับเวสต์แบงก์คราวนี้ไม่แน่ เพราะว่ากลุ่ม พี เอ ที่คุมเวสต์แบงก์อยู่ได้ร่วมมือกับอิสราเอล บางส่วนทำร้ายทำลายคนเวสต์แบงก์ด้วยซ้ำ ทีนี้เอ่อเรื่องการละเมิดการหยุดยิงของอิสราเอลเนี่ยเราก็ไม่ต้องพูดหรอก ใครๆก็เห็น แต่เมื่อเขามีอาวุธมีทหารก็ส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายกระทำ แต่เมื่อมีการแทรกแซงจากกลุ่มอาหรับ ก็มีความเป็นไปได้ที่มีการหยุดยิงนะคะ อย่างน้อย งานนี้ก็ต้องเจอกับแนวร่วมอาหรับ แน่นอน ถึงอิสราเอลไม่เกรงใจ สหรัฐอาจจะเกรงใจ จับตานะคะว่ากองกำลังสันติภาพ จะมีสภาพเหมือนกับที่เลบานอนหรือไม่ คาดว่าคงไม่ต่างกันล่ะค่ะ แต่การหยุดยิงทุกฝ่ายมันอาจจะทำให้ประชาชนปาเลสไตน์มีเวลาหยุดหายใจหายคอ หยุดการถูกเข่นฆ่าโดยอิสราเอลไประยะหนึ่ง เด็กๆก็จะได้กินข้าว กินยา กินน้ำสะอาด มีการฟื้นฟูกายใจของคนปาเลสไตน์ได้ระยะหนึ่ง อิสราเอลก็คงเหมือนเดิมนั่นแหละ ทำมากี่ทีก็ไม่เปลี่ยน ทำกับเลบานอน ซีเรีย เยเมนยังไงก็ทำอีกแน่นอน พักรบที่กาซาเวสต์แบงก์แบบมัวมัวยิงกันไปยึดที่ไป มันก็คงไม่หยุดหรอกค่ะ แต่มันก็ยังดีกว่าถล่มทำลายชีวิตลูกเด็กเล็กแดงไม่หยุดไม่หย่อน แต่พันธมิตรต่อต้านล่ะคะจะทำยังไง ตอนนี้พันธมิตรต่อต้านรอบบ้านนะคะ โอเค ที่ปาเลสไตน์ที่เวสต์แบงก์และกาซาหยุด ตามคำเรียกร้องหรือการเคลื่อนไหวของกองกำลังสันติภาพ แต่กลุ่มต่อต้านรอบบ้านอย่างที่เลบานอน เฮสบอลเลาะห์ที่เยเมน อันซารุลลอฮ์หรือซีเรียเอง ซึ่งมีท่าทียอมอิสราเอลมาตลอดครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ อิสราเอลไปแย่รังแตนเองนะคะ เพราะว่าเนทันยาฮูกลัวมีสันติภาพค่ะ อำนาจก็จะหด อาจถูกดำเนินคดีคอร์รัปชันด้วย จึงต้องโหมเพลิงสงครามรอบบ้านเลย ไม่จบสิ้น อ้างว่าอิสราเอลจะชนะ และกำลังชนะอยู่ จึงต้องเดินหน้าต่อไป ทางทางที่ผลเชิงประจักษ์มันแสดงชัดเจนนะคะ ว่าไม่ได้เป็นไปตามนั้น ทำไมจึงว่าอย่างนั้น ประการแรก อิสราเอลไม่สามารถทำลายฮามาสและขบวนการต่อต้านแห่งปาเลสไตน์ได้เลย รบกันมาปีกว่าแล้วนะคะ ทหารอิสราเอลย่ำแย่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ป่วยเป็นโรคจิตนับแสน พิการเกือบหมื่นเสียชีวิต ตัวเลขไม่ชัดนะคะ แต่อย่างน้อยก็เกือบหมื่นตามรายงานของอิสราเอลเอง ของอาหรับไม่ต้องพูดถึงเลยหมื่นไปนานแล้ว เฉพาะในกาซาและเวสต์แบงก์ไม่นับที่เลบานอนอีกนะคะ ประการที่สอง ยิงสังหารแกนนำฮิสบุลลอฮ์ยิ่งทำสมาชิกของฮิสบุลลอฮ์ยิ่งขยายตัว ตอนนี้นักรบประกาศพร้อม พร้อมรบ อาวุธก็พร้อม รอเวลาค่ะ ประการที่สาม ทรัมป์จะหนุนอิสราเอลได้ไม่เต็มที่ เมื่อเกิดศึกพร้อมๆกันในหลายภูมิภาค เพราะอเมริกาไปจุดเพลิงความขัดแย้งไว้แล้ว ถ้าสามมหาอำนาจหลายขั้วเปิดศึกกับสหรัฐและตะวันตกพร้อมกันล่ะ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียที่ยุโรป อิหร่านที่ตะวันออกกลาง หรือจีนเกาหลีเหนือ เปิดฉากเอเชียแปซิฟิกเป็นฝ่ายรุกเล่าสหรัฐยุโรปพร้อมเผชิญหน้าสงครามโลกครั้งที่สามแล้วหรือยัง แต่ดูเหมือนว่ามหาอำนาจโลกหลายคนไม่ได้ต้องการสงครามนะคะ ก็เลยต้องลุ้นกันว่าสหรัฐจะกดปุ่มที่ไหนก่อน ที่ตัวเองมีโอกาสชนะมากที่สุด และได้ผลตอบแทนสูงที่สุดค่ะ